จริงๆอย่าเรียกว่าผมสอนนะครับไม่ใช่นะครับผมแนะนำเฉยๆนะครับ ผมขอใช้คำนี้ดีกว่านะครับผม มาพบกับไรเดอร์ทรัคอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการยกดัมเบื้องต้นนะครับสั้นๆนะครับผมเริ่มเลย อันดับแรก เหยียบคลัตช์ครับ อันดับสอง กด พี โอ ครับ สาม ยกคันโยกครับ ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่อันนี้ตัวลูก แต่ถ้ายกตัวลูกยกทั้งแม่และยกทั้งลูกพร้อมกันนะครับ แต่ถ้ายกตัวแม่ตัวเดียวให้ยกข้างนอกตัวเดียวนะครับ อันดับต่อไป ค่อยๆปล่อยคลัตช์พร้อมเลี้ยงคันเร่งนะครับผม แล้วก็เลี้ยงคันเร่ง ค่อยๆปล่อยนะครับปล่อยทีละครึ่งพอนะครับถ้าดัมยังช้าอยู่ให้กดคันเร่งเพิ่มนะครับแล้วก็พร้อมกับปล่อยคลัตช์ให้สุดนะครับผม แล้วก็เลี้ยงคันเร่งไปนะครับ จะหยุดดัมให้เหยียบคลัตช์ไว้นะครับ เสร็จแล้วให้ปิดที่ พี โอ นะครับเพื่อที่จะหยุดดัมเราปล่อยคลัตช์ได้เลยถ้าเราปิด พี โอ แล้ว ดัมจะไม่ทำงานนะครับผม เวลากด พี โอ ไฟรูป พี โอ ตัวนี้จะขึ้นนะครับที่หน้าจอ ถ้าเรากดปิดมันจะดับนะครับ ถ้าเรากดเปิดมันจะติดนะครับสังเกตดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม เสร็จแล้ว เวลาเอาดัมลง ให้ค่อยๆกดดัมลงนะครับ อย่าไปกดเร็ว ถ้า บนกระบะมีของอยู่นะครับแต่ถ้ากระบะดัมเสร็จแล้วไม่มีของแล้วกดลงเร็วได้นะครับ ถ้าเรายกตัว ลูกเรายกทั้งแม่และลูกแบบนี้นะครับ นะครับผมมันแคบนิดนึง ยกแบบนี้นะครับถ้าเราลงตัวลูก กดตัวนี้ลงครับ กดฝั่งตัวแม่ลงนะครับลูกจะลงนะครับตัวนี้ค้างไว้นะครับอย่ากดตัวนี้ลงนะครับเพราะว่าลูกมันจะไม่ลงนะครับถ้าเราอยู่อย่างนี้แล้วเอาตัวนี้ลงมันไม่ลงนะครับตัวลูกนะ นะครับ ให้เอาตัวนอกลงไปนะครับตัวแม่เอาลงไป ไม่ว่าตัว แม่จะอยู่ในหรือจะอยู่นอกเวลาลงลูกให้เอาสายคันตัวแม่ลงนะครับ มันก็จะค่อยๆลงนะครับผม นะครับเวลาดำค้างไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราเอาตัวนี้ลงไม่เป็นไรนะครับเราก็เหยียบคลัตช์นะครับเราก็ เอาตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมลงดำไม่ได้นะครับลองโยกสลับกันดูก่อนนะครับเราค่อยๆลงนะอย่าไปลงเร็วนะครับมันอันตรายมากนะครับผม ถ้าคล่องแล้วก็อันนี้อีกเรื่องนะครับแต่ถ้ายังไม่คล่อง ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ครับแล้วก็มายกฝาท้ายแบบนี้นะครับผม นะฮะเวลา ดัมเสร็จแล้วนะครับไม่ควรเอาหัวเข้ามานะครับในช่องร่องนี้นะฮะ นะครับผมมันคืออันตรายมากเลยนะครับผม นะครับถ้าเราชะโงกออกมาก็คือต้องยืนห่างจากตัว นี่อันนี้ผมทำให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่ก็อย่าทำนะครับ นะครับให้เรายืนอยู่นะครับภายในข้างนอกตัวรถนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็มาชะโงกดูนะครับผมว่าของหมดหรือยังนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะอย่ามุดหัวเข้ามานะครับ ถ้าดัมมันยังลงอยู่นะครับแต่ถ้ามั่นใจว่าดัมมันไม่ลงนะครับเราก็สามารถที่จะเอาหัวเข้ามาได้นะครับผม นะครับแล้วก็ อีกอย่างเลยนะครับเวลาดัมนะครับฝาท้ายอย่าค้ำพื้นนะครับผม เวลาเราดัมของของมันไหลลงมาแล้วนะครับก็มันมากองอยู่ตรงฝาท้ายนะครับฝาท้ายมันจะค้ำนะครับฝาท้ายไม่อ้าออกนะครับ อย่ายกต่อนะครับให้เดินหน้าไปนะครับ นะครับผมก็คือให้เดินหน้าไปนะครับเพราะว่าฝาท้ายมันไม่อ้าออกนะครับจะทำให้ตัวลูกล้มได้นะครับ นี่นะครับก็ถ้ายกชันมา มันก็จะสามารถล้มได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เวลายกก็ดูสักนิดนึงนะครับว่าตัวลูกเราเอียงหรือเปล่านะครับถ้าเอียงก็ไม่สามารถจะ ขึ้นดัมได้นะครับผมอย่างเช่น ยืนสามขาก็เหมือนกันนะครับ สามขาก็เหมือนกันนะครับผมก็อย่าไปยกนะครับ สามขาหมายถึงตัวล้อหน้ามันจะเอี้ยวนะครับ เอี้ยวออกนะครับคือเบี้ยว เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับ เวลายืนนะครับต้องดูนะครับว่าถ้าที่เอียงก็ไม่ควรยกดำนะครับ นั่นแหละครับในข้างต้นนะครับที่ผมบอกไปนะครับ ว่าวิธีการยกดัมมันเป็นยังไงนะครับ มีอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ ผมก็แนะนำได้ นะครับเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับเป็นบางอย่างเท่านั้นนะครับแล้วมันมีอีกหลายปัจจัยนะครับสภาพแวดล้อมในการ หน้างานที่เราจะลงดัมนะครับ เอ้ยที่เราจะดัมดินนั่นแหละ นะครับผมหน้างานที่เราจะดัมดินนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับว่า เรา ต้องเลือกวิธีการดัมนะครับดูว่าอันตรายสำหรับตัวเองหรือเปล่านะครับผม นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเรามันก็จะเรียนรู้ไปเองนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะยกดัมว่าจะขับรถบรรทุกได้ไหมทุกคนสามารถขับรถบรรทุกได้นะครับ ถ้ามี อ่าเขาเรียกอะไรนะมีใจรักนะครับ แล้วก็อยากเรียนรู้นะครับผม ถ้าอยากเรียนรู้ก็มันไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันมองดูเหมือนยากนะครับลองมาขับจริงนะครับไม่เกินอาทิตย์นะครับเป็นแน่นอนนะครับผม สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ สำหรับคนที่ ขับรถบรรทุกอยู่แล้วนะครับ ก็ฝาก คอมเมนต์แนะนำได้นะครับหลายๆอย่างบางทีผมก็อาจจะนึกไม่ถึงนะครับ หรืออาจจะรู้นะครับไม่เท่ากับพวก พี่ๆที่ขับรถมาเก่ามากแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากคอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับผม ส่วนน้องๆที่ใครไม่รู้นะครับก็เข้ามาศึกษาได้นะครับมีความรู้ให้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ จริงๆอย่าเรียกว่าผมสอนนะครับไม่ใช่นะครับผมแนะนำเฉยๆนะครับ ผมขอใช้คำนี้ดีกว่านะครับผม ความรู้น้อยๆนะครับผมแค่มาแนะนำนะครับเท่าที่ประสบการณ์ผมมีเท่านั้นเองนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเหมือนกันนะครับผม ในบางครั้งผมก็นึกไม่ถึงเช่นกันนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ ว่า ไอ้ล้อกลมๆเนี่ยมันจะ มันจะป๊อปป๊อปแป๊บได้ตลอดเวลานะ <laughs> มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับอะไรที่มันเป็นลูกกลมๆนี่มันกลิ้งได้อะไรได้เนี่ย มันจะไปทางไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้อง ศึกษาไปกันอีกเยอะนะครับ เพราะว่า ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วนะครับผม นะ โอเคนะครับคลิปก็จะประมาณนี้นะครับ แดดมันแรงมากเลย นะครับผม คลิปนี้ก็ ขอบอกว่า <coughs> ผมขอถ่ายเป็นท่าตั้งนะครับลองดูนะครับผมอันนี้ผมลองดูนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับกดแชร์ไม่ต้องนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะครับ <laughs> โอเค นะครับก็คลิปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ นะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแหละ ต้องรีบไปลงของนะครับบ๊ายบายไปเด้อ